ครับวันนี้เกเก้จังนะครับกับรายการ BIKECYCLE วันนี้ผมไม่ได้มาปั่นจักรยานนะ วันนี้เราจะมาเล่นดนตรี
ครับ
เพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับผม
ด้วยรายการนี้ ปันน้ำใจ สู้สู้ภัยน้ำท่วม อ่าแล้ววันนี้มาดูกันว่าเกเก้จังนอกจากปั่นจักรยานเก่งแล้วเล่นเบสเก่งด้วยหรือเปล่า
เออ อ่า
เกเก้จังวันนี้มาเป็น backup ให้วง tony ผีนะฮะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวขอแนะนำตัว backup คนอื่นด้วยนะครับ
อ่าครับ
อ้าวเดินก่อนเลยนะครับมือกีตาร์ขั้นเทพนะฮะ backup ของเราคน
ครับผม
เอทครับผม
อืมมาแปด
ครับผม
เอกแปด
ครับ
เป็นเจ้าของธุรกิจได้ข่าวคุณอะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเหรอ
ครับผม
ชื่อร้านอะไรนะบอกเขาไปสิ
ซี ที Music Shop
นั่น
โอ้โห
เขาเรียก
ลองเข้าดูครับ
ครับผม
เขาเรียกว่าป๋าครับอ้าวเจอมือกลองของเรานะครับ
สวัสดีครับ
เออคุณ
ผมชื่อคิมครับผม
ครับผม
คิมมีธุรกิจอะไรหรือเปล่า
เอ่อตอนนี้ผมเป็นช่างภาพอิสระอยู่ครับ แล้วก็เป็น
นั้น
อ๋อ
อาจารย์พิเศษสอนถ่ายภาพเลยครับ ถ้ามีงานอะไรเรียกได้นะครับ
อ๋อ อ่า
เรียกว่าอา
คิม คิมขึ้นสนวยหรือเปล่าครับ
อะไรนะ
ท่านนี้คือตากล้องประจำวงของ tony ผีนะฮะแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณ
อ๋อ
tony ผีด้วย
เป็นสไต
ครับผม
ครับผมอ่าสไตลิสต์ด้วย
ลิสต์ด้วย
เป็นทุกอย่างครับ
ชื่ออะไรครับชื่อ
เป็นทุกอย่าง
แจ้ครับ
อะไรครับ ครับผม
แจ้ครับผม
แล้วจะเรียนไปยังไง
แย่แย่เป็นหรือเปล่าครับ
อายา เดี๋ยววันนี้ขอมาสัมภาษณ์คุณ tony ผีหน่อย
ครับ
ครับผม tony ผีครับตอน
เพิ่งออกอัลบั้มนะอ่า
ตอนนี้ออกอัลบั้มชื่อว่าอัลบั้มว่ากลัวนะครับอัลบั้มเต็มของ tony ผีตอนนี้มีขายได้ที่ บี ทู เอส ทุกสาขานะครับวันนี้ผมมาเล่นงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้เรามาเล่นดนตรีเพื่อรับเงินบริจาคจากคนที่ผ่านไปผ่านมาตอนนี้เราอยู่ที่ลาน Discovery ที่เชื่อมโยงระหว่าง Discovery กับสยามเซ็นเตอร์นะครับใครผ่านไปผ่านมาในเวลานี้เราเล่นหกโมงเย็น
รับเงินมานี่เพื่อจะเข้าวงเราเหรอครับ
เข้าวงเราทั้งหมดครับไม่
ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยผู้ประสบภัยนะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับตอนนี้บ้านเมืองมันเกิดอุทกภัยแล้วเวลาเราดูอยู่ในที่บ้านเนี่ยมัน มันมันเหมือนเบาๆแต่จริงๆเนี่ยคนที่เขาเดือดร้อนมีเยอะครับอยากเห็นเป็นเรื่องเล็กมาช่วยบริจาคดีกว่า
ใช่ครับ one two three four ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่ปราครับ
สวัสดีครับเกเก้
วันนี้อาเกเก้โอ้รู้จักเกเก้ด้วย
รู้จักรู้จัก
เคยดูรายการเราเหรอครับ BIKECYCLE อ่ะ
เคยครับ
ดีไหม
มันนี่นะมันใช้ได้อะ
เอาตำตาจะไหล BIKECYCLE
ผมทำได้คุณก็ทำได้
เออ ไปเล่นซะเหนื่อยเลยถึงเวลาเล่นจริงแล้วครับ ไปเลยนะครับ ตื่นเต้นไหมครับ
เฉยๆครับ
เฉยๆ ไม่เท่าไหร่ เป็นไงครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นนิดหน่อยวงนี้มันเท่กว่า
อ๋อ
เดี๋ยวจะพบกับพี่ tony ผีครับนะฮะก็จะมา สร้างความสนุกเหมือนเดิมรู้ไปไหนครับวันนี้เนี่ยถึงจะเป็นต่อเรื่องวันนี้แต่จริงๆติดตามอย่างใกล้ชิดถูกต้องนะครับแล้วก็เงินได้ทั้งหมดเนี่ยที่พยายามยากสภากาชาดไทยครับเพื่อจะช่วยเหลือผู้เดือดร้อน
ผมขอยกเวทีนี้ให้กับ tony ผี
หลายครั้งทำไม่ได้ดังใจที่ฝันแล้วมองว่าชีวิตต้องจบลงแค่นั้น เพราะไม่อาจรับมัน ได้เลยแม้เราต้องเจอเรื่องที่อดทนแค่ไหนขอเพียงยังอดทนยอมรับมันให้ไว้ รอทุกสิ่งนั้นเข้ามา พ้นไป เมื่อชีวิตของเรา มันแสงดาวที่จางหาย ทำให้วันที่เรานั้นสุขใจ ดี คนเปลี่ยนแค่เรายอมรับมันตอนนี้ ก็ทำให้เรายิ้มได้ ความเข้าใจ รู้ว่า วันสุดท้ายแล้วมันต้องมี วันที่ทุกข์และวันที่ดี
วันนี้ ต้อง ขอบคุณคนที่เชิญพวกเรามาเล่นมากนะครับ ดีใจมากนะครับวันนี้ได้มาเล่นงานการกุศลให้กับผู้ประสบภัย น้ำท่วมนะครับ ก่อนที่ผ่านมานี้มีสึนามิเกิดขึ้น แล้ววันนี้ปัญหาเหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับบ้านเราแล้ว ก็คือปัญหาภัยน้ำท่วม ขอให้ช่วยบ้านเราก่อนให้ช่วยประเทศเราก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ เพลงต่อไป เพลงแรกที่ทำให้พวกเราได้จักรู้จักกันครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่ากลัวเป็นซิงเกิลแรกของผมครับ เธอนั้นเข้าใจผิด ไม่อยากให้เขาได้รู้ความรู้สึกที่อยู่ข้างในและความหลังที่ผ่านพ้นไป มันเป็นเช่นไร คอยหลอกตัวเองอยู่ทุกที คอยหลบหน้าเธอเอาไว้กลัวความหลังที่ผ่านพ้นไปจะทำร้ายข้างในจิตใจของฉัน แม้เวลาจะผ่านไปนานนานสักเท่าไร ฉันยังหลอกตัวเองจะว่าตอนนี้ฉันไม่เป็นไรอาจเพราะกลัวความรู้สึกทำให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้อาจเพราะกลัวต้องเจ็บเลยต้องหลบหน้าเธอทุกทีกลัวจะร้องไห้ออกมาและถ้าไม่เห็นน้ำตาของฉันคงดูไม่ดี กลัวเธอทำร้ายหัวใจของฉัน ตัวเองไว้ให้ดี ต้องสู้จนเราลืมเธอให้ได้แม้ความหลังที่ผ่านพ้นไปยังทำร้ายข้างในจิตใจของฉัน
ใช่ งานช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้
ร้อนมาก
ใช่งงมากเลยใช่คนเดียวกันหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหม
ครับก็จบไปในด้วยดีนะครับกับ concert ร่วมบริจาคผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
จบแล้ว ครับ
วันหนึ่งผมอยากให้รายการ BIKECYCLE เนี่ยได้เอ่อ
โอ้ยมีซับเหงื่อให้ด้วย
เก้งประจำวง
ได้เอ่อจัดกิจกรรมดีๆที่แบบว่าปั่นจักรยาน
ครับ
แล้วก็เรียรายเงินเก็บ ผู้ประสบภัยนะช่วยบริจาคผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับผมอ่า
เหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าครับที่เสื้อสองร้อยห้าสิบบาทแต่จ่ายสามร้อย
สามร้อยแล้วเราไม่ทอน
ไม่ทอน
ไม่ต้องถอนด้วย
ใจโคตรกว้างเลย
ตอนนี้ถนนขาดปั่นจักรยานดีกว่าครับ
เออครับผม
อ่าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
รายการ BIKECYCLE ก็ขอจบไปณบัดนาว โอเค สวัสดีครับพี่โด
สวัสดีครับ
เสียงพี่โดตกลงพี่โดพูดไทยได้ด้วยเหรอครับ
พูดได้นิดหน่อย
นิดน้อย
นิดหน่อย
ขอบคุณมากครับวันนี้พี่โดมาช่วยงานนะ ปันน้ำใจนะ
ครับ
พี่โด
ครับ
หันมามองหน่อย
ไม่เอาครับผมมองดูผู้คนอยู่ เออ
ช่วยช่วยพูดสโลแกนของรายการเราหน่อยนะครับ รู้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อเคยดูใช่ไหม
เคยดูนิดหน่อย
สนุกไหมอาถามก่อน
สนุกมากๆ
สนุกมาก
พิธีกรกวนมากรายการสนุกมากครับ เออนี่นะ
ครับ
เออก็ต้องทำอย่างนี้
นะถ้าถ้าดูดูจริงๆนะช่วยช่วยช่วยบอกสโลแกนเราหน่อยครับ
อืม
โด
ได้ครับผมดูเนี่ยสโลแกนมีทุกเทปเลย ทุกเทป
ตุ๊กเทป
ทุกเทปเลย
พูดว่า
ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้
ขอบคุณครับ
BIKECYCLE ผมทำได้ คุณก็ทำได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ